มูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราช ร่วมกับ กสทช เสนอรายการต่อบ้านเติมสุข สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้เรามาลงพื้นที่กันที่อำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมนะคะซึ่งประชาชนที่นี่ค่ะก็จะอยู่ในความดูแลของโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชธาตุพนมนะคะตอนนี้ค่ะเรามีหนึ่งโครงการดีๆนั่นก็คือต่อบ้านเติมสุขนะคะที่จะมาดูแลความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะปัจจัยขั้นพื้นฐานนั่นก็คือที่อยู่อาศัยค่ะส่วนบ้านหลังนี้จะได้รับการต่อเติมยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันค่ะ
โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชธาตุพนม เป็นอีกหนึ่งโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชทั้ง ยี่สิบเอ็ด แห่ง ที่ดูแลด้านสาธารณสุขแก่ประชาชนในถิ่นทุรกันดารมาอย่างยาวนาน นอกเหนือจากการดูแลสุขภาพประชาชนแล้ว ปัจจุบันได้มีการดำเนินโครงการต่อบ้านเติมสุข เพื่อให้ประชาชนในพื้นที่ได้มีสุขภาวะที่ดีขึ้น มีปัจจัยพื้นฐานในการดำเนินชีวิตในเรื่องของที่อยู่อาศัยที่เหมาะสม
แล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับท่านประธานมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชสาขาธาตุพนมจังหวัดนครพนมค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ
วันนี้เราก็ได้มาเยี่ยมบ้านนะคะหลังที่ได้รับโอกาสดีๆจากโครงการต่อบ้านเติมสุขนั่นเองค่ะก็เลยอยากจะให้ท่านประธานมูลนิธินะคะได้เล่าถึงวัตถุประสงค์ของโครงการนี้หน่อยค่ะ
ค่ะได้ค่ะ โครงการต่อบ้านเติมสุขนะคะโดยท่านศาสตราจารย์เกียรติคุณ นายแพทย์เกษมวัฒนชัยองคมนตรี ได้มี สนองพระบรมราโชบายของและเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว โครงการนี้เป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนนอกรั้วโรงพยาบาลค่ะ
ค่ะ
ให้ได้มีชีวิตการเป็นอยู่ที่ดีขึ้นมีบ้านอยู่อาศัย ที่สะดวกสบายมีห้องน้ำถูกสุขลักษณะ โดยมุ่งเน้นไปที่ผู้ป่วยสูงอายุ
ค่ะ
ผู้ป่วยติดเตียงผู้ป่วย พิการ แล้วก็ด้อยโอกาสทั้งหลายนะคะให้ได้รับ ให้ได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ
ค่ะ
โดยโครงการนี้จะมีส่วนร่วมสำหรับชุมชนและมูลนิธิโรงพยาบาลติดตามช่วยเหลือตลอดเวลานะคะติดตามผลงานจนกระทั่งเสร็จเรียบร้อยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ในวันนี้แล้วก็มีการมอบบ้าน
ค่ะ
ค่ะ
แล้วพอเราได้มาเห็นแล้วเป็นยังไงบ้างคะกับประโยชน์ของประชาชนที่ได้รับจากโครงการนี้ค่ะ
ค่ะ โอ้โหได้รับความ สามัคคีกลมเกลียวได้รับความรักใคร่ จากชุมชนทั้งหมด
ค่ะ
เป็นการเข้าถึงนะคะมูลนิธิและโรงพยาบาลเข้าถึงกับชุมชน
ค่ะ
ค่ะได้รับความรักความเมตตา ชาวบ้านมาจะพอใจมากค่ะ
ค่ะแล้วคนที่ได้บ้านเขาดีใจไหมคะเป็นยังไงบ้างคะ ได้บ้านใหม่
เขาบอกว่า ชีวิตนี้ถ้าไม่มีอันนี้ไม่มีโครงการนี้ก็คงไม่มีวันนี้
ค่ะ
ภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนในพื้นที่อำเภอธาตุพนมล้วนแล้วแต่มีส่วนร่วมในโครงการต่อบ้านเติมสุขเพื่อให้โครงการนี้ดำเนินงานไปได้อย่างมีประสิทธิภาพจึงมีการร่วมมือร่วมใจกันช่วยเหลือประชาชนผู้ยากไร้ให้ได้รับโอกาสและประโยชน์จากโครงการนี้ให้ได้มากที่สุดต่างคนต่างช่วยกันเติมเต็มความสุขซึ่งกันและกันเป็นภาพความมีน้ำใจที่เกิดขึ้นในพื้นที่แห่งนี้
บ้านหลังหนึ่งนะคะ กว่าจะสำเร็จลุล่วงได้นะคะ ไม่ได้เกิดเพียงแค่หน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งเท่านั้น แต่ว่าเกิดจากการร่วมมือจากภาคีเครือข่าย หนึ่งในนั้นก็คือทางฝั่งผู้ใหญ่บ้านนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เป็นไงคะผู้ใหญ่มาทำอะไรให้บ้านหลังนี้บ้างคะ
พูดพูดภาษาอีสานก็ได้เนาะ
เว้าได้จ้าเว้าได้
แม่นเนาะ
จ้า
มันยังมันยังไง
แม่นจ้า
เพราะคนพูดง่ายๆนะครับ
ค่ะ
นำเงินส่วนหนึ่งไปซื้ออุปกรณ์มาต่อบ้านเติมสุข ให้ คุณพี่เพิ่น เพราะว่าผมชอบทำอย่างนี้อยากให้ทุกคนมีความสุขทุกคน
ค่ะ ค่ะ
ไม่แบ่งชนชั้น
ค่ะ
ให้รักกันทุกคนนะ
ค่ะ
ก็เลยทำห้องน้ำให้ อยู่แบบสบายหน่อย
อื
เพราะเขาแก่แล้ว
ม ค่ะ
เป็นห่วงสุขภาพ
แล้วตอนที่ทำอะค่ะ คือผู้ใหญ่มาทำคนเดียวเลยไหม แรงงานมาจากไหนยังไงบ้างคะ ช่างต่าง
แรงงานมาจากผู้ใหญ่เอง
ๆโอ้ผู้ใหญ่เป็นช่างเองเลยเหรอคะ
แล้วก็ ครับแล้วผู้ช่วยสองคน
ผู้ช่วยด้วยโอ้โฮ
ครับ
ก็คือทำห้องน้ำใหม่
ครับ
เปลี่ยนหลังคาใหม่ ค่ะ ต่างจากเดิมมากไหมคะ จากที่เราเคยมาเห็น
ต่างจากเดิมมากแต่ก่อนมันผุพังเนาะมันเป็นไม้
ค่ะ
ตอนนี้เป็นเหล็กทำจาก
ค่ะ
วัตถุที่แข็งแรงขึ้น
ค่ะ
แต่ก่อนมันเป็นไม้มันก็ ไม่ไม่แข็งแรงเท่าไหร่
ค่ะ แล้วเป็นยังไงบ้างคะ ในฐานะที่เราเป็นผู้ใหญ่บ้านต้องดูแลลูกบ้านทั้งหมดเนาะ ในเรื่องของความเป็นอยู่ โดยเฉพาะในเรื่องของสุขภาพอะค่ะ ผู้ใหญ่ดูแลพี่น้องประชาชนในการดูแลของเรายังไงบ้างคะ
ผมจะสอบถามทุกหลังคาเรือนนะผมจะไปอย่างนี้ทุกวันบางทีผมก็ต้องว่าตรงนี้ต้องการอะไร
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าชาวบ้านต้องไปหาผมนะผมต้องมาหาเขาก่อน
ค่ะ
ถ้ามีปัญหาอะไรต้องแจ้งไปที่ผู้ใหญ่ก็ได้ผู้ใหญ่จะมาดูแลที่ถึงบ้าน
ค่ะ อืม เป็นยังไงบ้างคะ คุณแม่สุดใจได้บ้านหลังใหม่แล้ว
ดีใจจ้ะ
ดีใจบ่
จ้ะ
มันต่างจากเก่าหลายบ่จ๊ะ
ต่างจ้ะ
ค่ะ
อันตะกี้มันนอนมันลงแต่บ้ามันก็จากหัวจะหัวนะนาง วันนี้โอ้ยยายสว่างวันนี้มาหัวจะหัวนอนก็นอนสบาย
อืม ค่ะ ค่ะ
เออ
คุณแม่บอกว่าที่ผ่านมาคือนอนผวา
จ้ะ
กลัวว่ามันจะหล่นใส่หัว
จ้ะ
ทั้งหลังคา ทั้งฝน ทั้งลมต่างๆนะคะ
จ้ะ
แต่ว่าตอนนี้ก็นอนหลับสบายขึ้นนั่นเอง
จ้ะ
อยากจะขอบคุณคนที่เขามาช่วยเรายังไงบ้างคะ
จ้ะ
ไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่บ้าน พี่ๆอสม เจ้าหน้าที่รวมทั้งโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชค่ะ
จ้ะอัน ขอบใจอันทั้งอสมทั้งเพิ่นนี่ล่ะยายก็ได้ดีใจจ้ะ
ค่ะ
จ้ะ นอนก็บ่ย้านแน่จ้ะ
ค่ะ
จ้ะ
คุณยายก็บอกว่าดีใจแล้วก็ตื่นเต้นแล้วก็พูดไม่เก่งนะคะ
จ้ะ
แต่ว่าก็อยากจะขอบคุณทุกคนเลย
จ้ะ
ไม่ว่าจะเป็นทางผู้ใหญ่บ้าน
เออขอบคุณเบิดจ้ะ
รพสต
จ้ะอสมก็ดีอืม
นะคะประธานมูลนิธิโรงพยาบาล
จ้ะ
สมเด็จพระยุพราชด้วยนะคะ
จ้ะจ้ะ
ที่มาช่วยคุณยายนะคะ
ความสุขต่างๆที่ประชาชนได้รับจากโครงการต่อบ้านเติมสุข เป็นอีกหนึ่งความประทับใจที่เราได้เห็นถึงการช่วยเหลือกันในชุมชน เช่นเดียวกับผู้พิการบ้านหลังนี้ที่ได้รับคัดเลือกในโครงการต่อบ้านเติมสุข เพื่อให้เขาได้มีที่อยู่อาศัยที่เหมาะสม มีสุขภาวะที่ดีขึ้น และสามารถดำเนินชีวิตประจำวันได้อย่างสะดวก มีสิทธิเท่าเทียมกับคนในสังคม
ค่ะ อย่างโครงการต่อบ้านเติมสุขที่เราทำให้พี่น้องประชาชนค่ะ ทางโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชได้มีส่วนร่วมยังไงบ้างคะ
ค่ะ เนื่องจากว่าพื้นที่ อ่า โรงพยาบาลรับ ที่รับผิดชอบนะคะ มันมีหลายหมู่บ้านนะคะ มีตั้ง ยี่สิบ หมู่บ้าน เราก็จะ อ่า ดูว่าแต่ละหมู่บ้านมีกลุ่มนี้นะคะ กลุ่มเปราะบางที่เป็นผู้ป่วย ผู้สูงอายุ ผู้พิการ ผู้ด้อยโอกาสนะคะ
ค่ะ
มี มีมากน้อยเท่าไร
อย่างในเกณฑ์การพิจารณาตัดสินนะคะ อย่างที่บอกว่าก็มีหลายคนที่ต้องการความช่วยเหลือเนาะ ในโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชธาตุพนมค่ะ เรามีการคัดเลือกยังไงหรือว่าได้รับข้อมูลจากใครบ้างคะ
ค่ะ ในเกณฑ์คัดเลือกนะคะ เราก็จะให้แต่ละชุมชนนะคะ ดูว่ามีกลุ่มเปราะบางนี้มีใครบ้างนะคะ แต่ละหมู่บ้านเราก็จะมาหารือกับผู้นำชุมชน แล้วก็อสมแต่ละหมู่บ้านค่ะ
ค่ะ
ว่า อ่า เรามาเรียงลำดับความสำคัญก่อนว่าใคร มีใครที่เราจะให้การช่วยเหลือก่อนค่ะ อย่างเช่น
ค่ะ
ผู้พิการ อย่างเช่นของรายนี้นะคะ ก็คือเขาด้วย อ่า เขามีความพิการ แล้วก็ด้วยว่าบ้านที่เขาพักอาศัยมันไม่สะดวกในการที่จะดูแล
ค่ะ
อ่า ในส่วนที่เขาให้ความสะดวกในการที่อยู่อาศัยของเขาอะค่ะ เราก็เลยเลือกเป็นให้ความสำคัญก่อน
ค่ะ ในฐานะที่เราก็เป็นส่วนหนึ่งค่ะ ของโครงการต่อบ้านเติมสุข ได้เห็นความเป็นอยู่สุขภาวะที่ดีขึ้นของประชาชนค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ รู้สึกภูมิใจนะคะ ถือว่าเป็น อ่า เราเป็นผู้ประสานงานส่วนหนึ่งในการที่จะเชื่อมระหว่างชุมชนกับโรงพยาบาลนะคะ เพราะฉะนั้น อ่า พอเกิดโครงการนี้ขึ้นมันมีความรู้สึกว่าเราได้มีส่วนร่วมในการดูแลประชาชน ทำให้เขามีสุขภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ แล้วก็เป็นการ อ่า ระหว่างผู้ให้กับผู้รับค่ะ มีความรู้สึกที่ดีค่ะ
ค่ะ แน่นอนค่ะ ผู้ที่ใกล้ชิดนะคะ ผู้ป่วยแล้วก็ประชาชนมากที่สุดก็คือพี่อสมค่ะ
ค่ะ
เรามาดูแลพี่เขายังไงบ้างคะ
เอ่อ รู้สึกเป็นห่วง และก็ดีใจที่มีหน่วยงานมาช่วยเหลือแก อยากให้แกน่ะมี ส สภาพที่ดีอยู่ใน มีคนรับผิดชอบดูแลน่ะดีใจมากค่ะ
ค่ะ
แกก็เป็นผู้พิการผู้หนึ่งในหมู่บ้าน รู้สึกภูมิใจและดีใจมากค่ะ
ค่ะ
ไม่มีอะไรพูด มากค่ะ
<chuckles> เออ เออก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งกำลังใจเนาะ
อา <chuckles> ค่ะอีกหนึ่งกำลัง
ไม่ได้เป็นญาติพี่น้องกัน แต่ว่าเป็นเพื่อนบ้าน
ค่ะ
เป็นคนที่อยู่ในชุมชนเดียวกันก็มาดูแลกัน
ค่ะ
และนี่ก็คือภาพความอบอุ่นที่เราเห็นนะคะ ทั้ง พี่ๆอสม พี่ๆรพสต เจ้าหน้าที่กำนันผู้ใหญ่บ้านทุกคนนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือทางโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชแล้วก็มูลนิธิที่มาทำโครงการดีๆแบบนี้นั่นก็คือต่อบ้านเติมสุข ไม่ได้ต่อบ้านอย่างเดียวเนาะเติมความสุข
ค่ะเติมความสุขให้ด้วย
ให้ทั้ง ผู้ที่ได้รับแล้วก็ผู้ที่ให้ค่ะ
และผู้ให้
คุณผู้ชมคะวันนี้เราก็จะลาไปกับบรรยากาศแบบนี้นะคะ ที่อบอุ่นแล้วก็ได้รับการดูแลจากทุกคนขอบคุณทุกคนนะคะ
ค่ะ
ลาคุณผู้ชมไปด้วยกันนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ